จะขออธิบายวิธีการเชื่อมต่ออินเวอร์เตอร์กับ GOT รุ่นที่นำมาใช้ในครั้งนี้ จะเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่น FRE 700 และ GOT รุ่น GT 2708 สายสำหรับเชื่อมต่อจะใช้สาย RS 485 ในการดำเนินการด้วยสายเคเบิล ให้ใช้สายที่มีความยาวไม่เกิน 500 เมตร เชื่อมต่อ connector ฝั่งอินเวอร์เตอร์ที่ PU port ฝั่ง GOT ให้เชื่อมต่อที่ D sub 9 pin แล้วทำการตั้งค่าการสื่อสารของอุปกรณ์แต่ละเครื่อง การตั้งค่าฝั่งอินเวอร์เตอร์นั้น ให้ตั้งค่าพารามิเตอร์หมายเลข 79 เป็น 0 เช่นเดียวกัน หมายเลข 117 เป็น 0 หมายเลข 118 เป็น 192 หมายเลข 119 เป็น 10 หมายเลข 120 เป็น 1 หมายเลข 121 และ 122 เป็น 9999 หมายเลข 123 เป็น 0 หมายเลข 124 และ 340 เป็น 1 หมายเลข 342 และ 549 เป็น 0 หลังทำการอัปเดตพารามิเตอร์เหล่านี้ทั้งหมด จะต้องทำการรีเซ็ตอินเวอร์เตอร์ด้วย การตั้งค่าพารามิเตอร์ก็จะเสร็จสิ้น ต่อไปทำการตั้งค่าสื่อสารฝั่ง GOT สำหรับ GOT นั้นจะใช้ซอฟต์แวร์เฉพาะที่เรียกว่า GT Designer 3 จากนั้นเริ่มต้นการทำงานของ GT Designer 3 ทำการตั้งค่า Channel อุปกรณ์เชื่อมต่อ เลือกเมนูการตั้งค่าอุปกรณ์เชื่อมต่อ จากการตั้งค่าทั่วไป หน้าต่างการตั้งค่าอุปกรณ์เชื่อมต่อ จะปรากฏขึ้นให้เลือกช่องทางการใช้งานจากรายการเมนู เลือกผู้ผลิตเป็น Mitsubishi Electric รุ่น E700 เลือก Interface เป็น Interface มาตรฐาน RS 422 485 เลือก Driver เป็น E700 เมื่อตั้งค่าเหล่านี้แล้ว รายละเอียดในการตั้งค่าจะปรากฏขึ้น ต่อไปจะทำการตั้งค่าตามลำดับ ตั้งค่า baud rate เป็น 19,200 bps ความยาวข้อมูลเป็น 7 บิต Stop bit เป็น 1 บิต Parity ให้เป็นเลขคี่ จำนวนครั้ง Retry เป็น 0 ครั้ง Communication Timeout เป็น 3 วินาที Send Delay Time เป็น 10 คลิกที่ใช้งาน การตั้งค่า GOT ก็จะเสร็จสิ้น หลังจากนั้นให้เขียนการตั้งค่าสื่อสารที่ GOT ตรงนี้ การเตรียม GOT และ Inverter ก็จะเสร็จสิ้น และลองใช้งานดู หน้าจอของ GOT นั้นจะมีสวิตช์และมิเตอร์ ลองกดสวิตช์มิเตอร์จะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ นี่คือการส่งคำสั่งเริ่มทำงานจาก GOT ไปควบคุมอินเวอร์เตอร์นั่นเอง GOT นั้นสามารถติดตั้งกับชิ้นส่วนต่างๆ ได้อย่างอิสระ ทั้งสวิตช์และมิเตอร์และไฟอื่นๆ ครั้งนี้จะไม่มีวิดีโอเรียนรู้เกี่ยวกับ GOT แต่จะทำการแนะนำใน Satellite Training Series ในภาค 3